สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ ในทุกเช้าที่เราจะ ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ นมัสการพระเจ้าหรือว่าอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าหรือฟังพระวจนะคำของพระเจ้า หรือการใคร่ครวญถึงพระคำของพระเจ้า หรือการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกอย่างทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีในชีวิตของเราที่จะเข้ามา ดูใน บริบทของเราแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 9 ข้อ 2 พระคำได้กล่าวไว้ว่า ชนชาติที่ดำเนินในความมืด ได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ แล้ว สว่างได้ส่องมาบนเขา ความสว่างที่เข้ามา เปลี่ยนชีวิตนะ ข้อนี้เป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับพระเยซู ผู้เป็นความสว่างของโลก ที่จะเสด็จมาเพื่อ มนุษย์ที่กำลังอยู่ท่ามกลางความมืด ความสับสนความวุ่นวาย ความสิ้นหวัง ความกลัวปัญหาบาปต่างๆที่เข้ามาหรือว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างนะครับหรือความหนักอกหนักใจไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไข หัวใจสำคัญในการเดินติดตามพระเจ้าหรือว่าออกจากความมืด หรือการเดินในความมืดหมายถึงชีวิตที่สับสนอ่อนล้าไร้ทิศทาง เห็นความสว่างความยิ่งใหญ่คือการ ได้รับทางออกก็คือได้รับการแก้ไข คือได้รับบาปยกบาปออกไป คือพระเจ้าเข้ามาพระเยซูได้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน สว่างส่องสว่างในชีวิตของเรา บนเขา ส่องสว่างมาบนเขา หมายถึงพระพรความหวัง และการทรงนำของพระเจ้าได้มาถึงในชีวิตของเรา และในจิตใจของเรา เราจะมา บอกกับพระเจ้า ว่าเราสามารถ ที่จะเข้ามา หรือว่าเผชิญปัญหาทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเรา เราจะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เราจะอธิษฐานเผื่อ ธรรมิกชนเผื่อ ญาติพี่น้องเผื่อคนที่ยังไม่รู้จักในทางของพระเจ้า สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายลูกสรรเสริญลูกถวายเกียรติแด่พระองค์หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกยังมีความผิดบาปหลงเหลืออยู่ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างด้วยกายวาใจด้วยคำพูดด้วยท่าทีการกระทำ สิ่งไหนไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและขออวยพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ให้เขาได้ปราบแปลกใจ แล้วก็ให้เขาที่จะได้กลับมาหาพระเจ้า ให้เขามาได้คืนดีของพระองค์ จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ